ค่ะ สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ทุกคน ค่ะ พบกับครูแป้งอีกเช่นเคยนะคะ ในรายวิชาประวัติศาสตร์ค่ะ วันนี้เราจะมาศึกษากันในเรื่องของประเทศเพื่อนบ้านค่ะ แต่ก่อนที่จะเรียนนะคะ ให้นักเรียนเตรียมใบงานที่ สาม เรื่องประเทศเพื่อนบ้านขึ้นมานะคะ ค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะอธิบายขั้นตอนของการทำใบงานก่อนนะคะ หลังจากนั้นให้นักเรียนรับชมคลิปวิดีโอ เมื่อนักเรียนชมคลิปวิดีโอเสร็จให้นักเรียนอ่า ตอบคำถามในใบงานให้เรียบร้อยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วอ่าเดี๋ยวเราไป ดูใบงานแล้วก็ชมคลิปวิดีโอพร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูใบงานที่ สาม กันนะคะ นักเรียนใบงานที่ สาม เรื่องประเทศเพื่อนบ้านนะคะคำชี้แจงก็คือให้นักเรียนเติมชื่อประเทศเพื่อนบ้านลงในช่องที่ครูกำหนดให้นะคะ อ่านักเรียนเห็นไหมคะ คุณครูจะมีแผนที่นะคะ แผนที่อาจจะมีประเทศไทยด้วย แล้วก็รวมถึงประเทศเพื่อนบ้านข้างๆประเทศอ่าที่อยู่ในกลุ่มอาเซียนของเรานี่นะคะ เราเรียกว่าประเทศเพื่อนบ้านของเรานะคะ โดยในใบงานนะคะจะมีธงชาติของแต่ละประเทศนะคะ แล้วก็มีกรอบสี่เหลี่ยมเล็กๆอยู่ข้างล่าง ซึ่งคุณครูจะให้นักเรียนเขียนคำตอบลงในกรอบสี่เหลี่ยมเล็กๆข้างล่างนะคะว่าอ่าอ่าในแผนที่ในอ่า ที่คุณครูระบุไว้เนี่ยค่ะ ในอ่าธงชาตินะคะที่คุณครูชี้เข้าไปอ่าในพื้นที่ของแต่ละประเทศนะคะ ว่ามีประเทศอะไรบ้างที่เป็นประเทศเพื่อนบ้านของไทยเรานะคะอ่ะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวนักเรียนไปดูคลิปวิดีโอพร้อมๆกันเลยค่ะ
คุณพ่อทำอะไรอยู่ล่ะคะ
พ่อต่อจิ๊กซอว์ประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อยู่นะลูก เสร็จพอดีเลย
สวยจังเลยค่ะคุณพ่อ น่าสนใจนะคะ ว่าประเทศไทยเรามีเพื่อนบ้านที่อยู่ในภูมิภาคเดียวกันหลายประเทศ คุณพ่อช่วยแนะนำให้พิมพ์รู้จักประเทศเพื่อนบ้านของเราได้ไหมคะ และแต่ละประเทศเขามีรูปแบบการปกครอง เศรษฐกิจ และสังคมเหมือนกันไหมคะ
ได้สิลูก ถ้าพิมพ์สนใจพิมพ์ดูจิ๊กซอว์แผนที่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่แสดงลักษณะทางรัฐกิจนี่ดูสิ เริ่มจากประเทศไทยและประเทศเพื่อนบ้าน ซึ่งประเทศที่ตั้งอยู่บนภาคพื้นทวีปหรือบนพื้นแผ่นดิน ประกอบด้วย พม่า ลาว กัมพูชา มาเลเซีย และเวียดนาม ส่วนประเทศที่เป็นหมู่เกาะได้แก่ อินโดนีเซีย สิงคโปร์ บรูไน ฟิลิปปินส์ และติมอร์เลสเต สาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมามีการปกครองระบบประธานาธิบดี พื้นฐานทางด้านเศรษฐกิจของพม่านั้นขึ้นอยู่กับการเกษตรกรรม มีทั้งพืชหลักคือ ข้าวและถั่ว แร่ธาตุที่สำคัญ เช่น ตะกั่ว เงิน เป็นต้น และอัญมณี เช่น ทับทิม หยก เป็นต้น นอกจากนี้ยังมีแหล่งพลังงาน ก๊าซธรรมชาติ และน้ำมันอีกด้วย การลงทุนส่วนใหญ่รัฐบาลเป็นผู้ผูกขาด และให้สัมปทานกับเอกชนในบางกิจการ ทางด้านศาสนานั้นประชาชนส่วนใหญ่ของพม่านับถือพระพุทธศาสนา และภาษาที่ใช้คือภาษาพม่าเป็นภาษาราชการและใช้ภาษาท้องถิ่นของชนกลุ่มน้อยในการติดต่อสื่อสาร ประเทศต่อมาที่พ่อจะเล่าให้ลูกฟังคือ สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ประเทศนี้มีการปกครองในระบอบคอมมิวนิสต์ มีประธานประเทศเป็นประมุขและมีนายกรัฐมนตรีเป็นผู้นำรัฐบาล ด้านเศรษฐกิจสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวขึ้นกับการเกษตรกรรม มีพืชเศรษฐกิจที่สำคัญคือ ข้าว ข้าวโพด ยาสูบ ฝ้าย ไม้สัก และด้วยเหตุที่ลาวไม่มีพรมแดนติดทะเล จึงต้องสร้างเส้นทางเชื่อมกับเพื่อนบ้านอย่างไทย อยากรู้กันแล้วใช่ไหมครับ ว่าเส้นทางที่ว่าอยู่ที่ไหน ถ้าอย่างนั้นเราไปหาคำตอบในช่วงนี้ชี้แนะกันเลยครับ
ช่วงนี้ชี้แนะ
เส้นทางเชื่อมระหว่างประเทศลาวกับประเทศไทยก็คือสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่หนึ่ง เป็นสะพานข้ามแม่น้ำโขงขนาดใหญ่แห่งแรก โดยเชื่อมต่อเทศบาลเมืองหนองคายของประเทศไทยเข้ากับบ้านท่านาแล้งนครหลวงเวียงจันทร์ประเทศลาว สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สอง เป็นสะพานที่เชื่อมต่อจังหวัดมุกดาหารของประเทศไทยเข้ากับแขวงสะหวันนะเขตในประเทศลาว และสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สาม เป็นสะพานที่เชื่อมต่อที่บ้านห้อมตำบลอาจสามารถ อำเภอเมือง จังหวัดนครพนมของประเทศไทย เข้ากับเมืองท่าแขก แขวงคำม่วน ประเทศลาว
คุณพ่อคะแล้วอย่างนี้คนที่อยู่ในสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวเขานับถือพระพุทธศาสนาเหมือนเราหรือเปล่าคะ
ใช่แล้วจ้า ประชากรส่วนใหญ่ของประเทศลาว นับถือพระพุทธศาสนาเช่นเดียวกับคนไทยครับ และภาษาที่เขาใช้กันก็คือภาษาลาวเป็นภาษาราชการ และใช้ภาษาท้องถิ่นของชนกลุ่มน้อยในการติดต่อสื่อสาร มาถึงประเทศที่สี่แล้วนะลูก นั่นก็คือ ราชอาณาจักรกัมพูชา ประเทศนี้มีการปกครองในระบอบประชาธิปไตย มีนายกรัฐมนตรีเป็นผู้นำฝ่ายบริหาร และมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข พื้นฐานทางด้านเศรษฐกิจของประเทศนี้ขึ้นอยู่กับผลผลิตทางการเกษตร พืชเศรษฐกิจที่สำคัญของกัมพูชาก็คือข้าว ส่วนทรัพยากรธรรมชาติอื่นๆนั้นได้แก่ แร่เหล็ก ทองแดง อัญมณี และป่าไม้ นอกจากนี้ประชาชนส่วนใหญ่ในราชอาณาจักรกัมพูชายังนับถือพระพุทธศาสนา ภาษาที่ใช้ได้แก่ภาษาเขมรและภาษาฝรั่งเศส และประเทศเพื่อนบ้านที่มีอาณาเขตติดต่อกับประเทศไทยประเทศสุดท้ายก็คือสหพันธรัฐมาเลเซีย ซึ่งมีการปกครองในระบอบประชาธิปไตย โดยสุลต่านหรือผู้ปกครองรัฐจาก สิบสาม พืชเศรษฐกิจของสหพันธรัฐมาเลเซียคือ มะพร้าว น้ำมันปาล์ม ยางพารา ผลไม้ พริกไทย ไม้แปรรูป ส่วนทรัพยากรธรรมชาติที่สำคัญได้แก่ น้ำมันปิโตรเลียมและดีบุก
คุณพ่อคะ คนในประเทศมาเลเซีย เขานับถือศาสนาอิสลามกันใช่ไหมคะ
ลูกรู้ได้ยังไงจ๊ะ
พิมพ์เห็นว่าสามจังหวัดทางภาคใต้ของไทย ที่มีอาณาเขตติดต่อกับมาเลเซีย นับถือศาสนาอิสลาม จึงคิดว่าคนในประเทศมาเลเซียน่าจะนับถือศาสนาอิสลามค่ะ
ถูกต้องแล้วจ้า ประชาชนส่วนใหญ่ของสหพันธรัฐมาเลเซียนับถือศาสนาอิสลาม และใช้ภาษามาเลหรือบาฮาซาเป็นภาษาราชการ และใช้ภาษาจีน ภาษาอังกฤษ ภาษาทมิฬ และภาษาถิ่นในการติดต่อสื่อสาร เอาเลยครับน้องๆ ก่อนที่พ่อจะเล่าถึงประเทศเพื่อนบ้านที่ถึงแม้จะไม่ได้มีอาณาเขตติดต่อกับประเทศไทย แต่ก็อยู่ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เหมือนกัน พี่มีแผนที่มาให้ช่วยกันดูนะครับ ว่าประเทศที่อยู่ในแผนที่นี้คือประเทศใดบ้าง ให้น้องๆนำชื่อประเทศใส่ลงในช่องว่างให้ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
เก่งมากค่ะ ถูกต้องค่ะ
ถูกต้องครับ เก่งมากครับ ทำกิจกรรมกันไปแล้วเรามาดูกันต่อเลยนะครับ เล่นทายชื่อประเทศจากแผนที่เสร็จแล้ว ถ้าอย่างนั้นเราไปรู้จักกับประเทศเพื่อนบ้านของเรากันต่อเลยนะลูก เริ่มจากสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม พืชพื้นฐานทางด้านเศรษฐกิจขึ้นอยู่กับเกษตรกรรม พืชหลักคือข้าว ปัจจุบันเวียดนามเป็นประเทศผู้ส่งข้าวรายใหญ่ของโลก นับเป็นคู่แข่งการค้าข้าวรายสำคัญของไทย เวียดนามมีทรัพยากรธรรมชาติมาก ทั้งน้ำมัน แร่ธาตุ และอัญมณี ทำให้ต่างชาติสนใจอยากจะเข้าไปลงทุนด้วย คราวนี้พิมพ์ลองคิดซิว่าคนในสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามเขานับถือศาสนาอะไรกัน
พระพุทธศาสนาค่ะคุณพ่อ
เก่งมากลูก ประชาชนส่วนใหญ่ของสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามนับถือพระพุทธศาสนานิกายมหายานแบบจีน และยังมีผู้นับถือศาสนาคริสต์จำนวนมากด้วย ส่วนภาษาที่ใช้ในการติดต่อสื่อสารกันนั้น ชาวเวียดนามจะใช้ภาษาเวียดนามเป็นภาษาราชการ ชาวเวียดนามสามารถพูดภาษาอังกฤษและฝรั่งเศสได้ นอกจากนี้ยังใช้ภาษาท้องถิ่นในการติดต่อสื่อสารอีกด้วยจ้า
แต่ตอนนี้พิมเริ่มง่วงแล้ว ขอตัวไปนอนก่อนนะคะ พรุ่งนี้ต้องรีบตื่นไปเรียนแต่เช้าเลย
เอาเลยครับน้องๆ เพื่อเป็นการทบทวนเรามาทำกิจกรรมฉายเดี่ยวกันก่อนนะครับ
ฉายเดี่ยว ตอน หากันจนเจอ
ให้น้องๆเลือกภาษาศาสนาการปกครองและธงชาติเติมลงในช่องว่างให้ถูกต้องครับ
เก่งมากค่ะ ลองดูใหม่อีกครั้งนะคะ
ถูกต้องครับ
ลองดูใหม่อีกครั้งนะคะ เก่งมากค่ะ
เยี่ยมไปเลยครับ
ถูกต้องค่ะ
ลองดูใหม่อีกครั้งนะครับ
ถูกต้องค่ะ ใช่แล้วค่ะ
เยี่ยมไปเลยครับ
ลองดูใหม่อีกครั้งนะคะ เยี่ยมไปเลยค่ะ
เรามาดูเฉลยไปพร้อมๆกันนะครับ
สาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมาใช้ภาษาพม่าเป็นภาษาราชการ ประชาชนส่วนใหญ่นับถือพระพุทธศาสนา และมีการปกครองระบอบประธานาธิบดี สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ใช้ภาษาลาวเป็นภาษาราชการ ประชาชนส่วนใหญ่นับถือพระพุทธศาสนา และมีการปกครองระบอบคอมมิวนิสต์ครับ สาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม ใช้ภาษาเวียดนามเป็นภาษาราชการ ประชาชนส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธนิกายมหายาน และมีการปกครองแบบสังคมนิยมในระบอบคอมมิวนิสต์ครับ
ตอบถูกกันบ้างไหมครับน้องๆ คราวนี้น้องๆก็รู้จักกับสภาพสังคม เศรษฐกิจและการเมืองของประเทศเพื่อนบ้านกันไปแล้ว และเพื่อความเข้าใจกับประเทศเพื่อนบ้านมากขึ้น ในคาบหน้าพี่จะพาน้องๆไปรู้จักกับประเทศลาวและประเทศกัมพูชากันบ้างนะครับ สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วคงต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ
ค่ะเป็นยังไงบ้างคะนักเรียนหลังจากที่ชมคลิปวิดีโอไปแล้วนักเรียนสามารถตอบคำถาม ได้ครบทั้งสิบประเทศไหมคะสามารถระบุ ชื่อประเทศได้ครบทั้งสิบประเทศไหมคะ อ่าคุณครูว่าอาจจะมีนักเรียนบางคน อ่าไม่สามารถระบุหรือว่าบอกชื่อได้ครบทั้งสิบประเทศนะคะแต่ว่าไม่ต้องกังวลไปนะคะเดี๋ยวนักเรียนมาดู อ่ามาดูคลิปสุดท้ายนะคะจะเป็นการตอบคำถาม ซึ่งอาจจะมีแผนที่แล้วก็ธงชาติของแต่ละประเทศพร้อมด้วยชื่อใต้อ่าชื่อของแต่ละประเทศอยู่ใต้ธงชาตินะคะถ้านักเรียนดูคลิปวิดีโอสุดท้ายนี้เสร็จนักเรียนจะสามารถตอบคำถามครูได้ครบทั้งสิบประเทศแน่นอนค่ะ ค่ะแล้วก็หลังจากที่นักเรียนดูคลิปนี้เสร็จแล้วก็ทำใบงานเสร็จเหมือนเดิมนะคะอย่าลืมส่งรายงานไปให้ครูแป้งสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือห้ามลืมเขียนชื่อนามสกุลและก็ห้องให้เรียบร้อยด้วยนะคะค่ะในสำสำหรับสัปดาห์นี้นะคะคุณครูก็หวังว่านักเรียนทุกคนจะเข้าใจในเนื้อหาบทเรียนและก็ได้รับความรู้ในเนื้อหาของวันนี้นะคะแล้วเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ
ให้น้องๆเติมธงชาติลงในช่องว่างให้ถูกต้องครับ
เยี่ยมไปเลยค่ะ
เยี่ยมไปเลยครับ ถูกต้องครับ
เก่งมากค่ะ เยี่ยมไปเลยค่ะ
ใช่แล้วครับ
ถูกต้องค่ะ เยี่ยมไปเลยค่ะ ถูกต้องค่ะ
ถูกต้องครับ